สวัสดีครับ ผมคำภา พาโชคเนาะก็ได้มาตามหาตัวเด็ดตัวดีนะครับเนาะที่วัดพันนาเพิ่นนะครับเนาะอ่ามาตามหาตัวดีไปฝาก เอฟ ซี สุภุสุคนนะครับเนาะครับพระอาจารย์นะครับมาชมไปพร้อมๆแอดนะครับเนาะ
สาธุ
ครับนมัสการครับพระอาจารย์
อ้าวสาธุสาธุเอามื้อนี้ก็มาโอ้เนาะบางหน้าหลายตาเนาะมื้อนี้เนาะนำหาตามหาแนวทางของเฮาเนาะอืม
ใส่ไม้เลยปูใส่ไม้เลย
ตามหาแนวทาง
ใส่ไม้เลยค่ะหน่อย
โอ้มันจะดังโพด
บ่เป็นหยังค่ะ
เอาซ้ำนี่ละเอาซ้ำนี่ละ
เอฟ ซี พันพ่อรวยสิบ่ได้หายตัวโทรศัพท์ใส่จักเครื่องจักบาทเดี๋ยวนี้แอดเพิ่นสิวางสินะ
เออ เออบ่เป็นหยังดอกเออ
เจ้
เอามาหาแนวทางเนาะเอิ้นสำหรับว่านี่เฮาสิได้ขึ้นมาก็บอกบุญญาติโยมกันเนาะ
ค่ะปู
เออทั้งทั้งวัดเฮานี่มันขาดอยากได้ตู้สวดตู้สุดอภิธรรมหรือว่าตาลปัตรอภิธรรมตู้สวดตู้อภิธรรมนะ
ค่ะ ค่ะ
หนังสืออภิธรรมแต่ว่าก็ได้มาแน่แล้วล่ะ
ค่ะ
อันบานี้ก็โต๊ะนี่ก็ราคาสามพันสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทเออ
ค่ะ
หนังสือเล่มละหกร้อยเจ็ดสิบเก้าบาททั้งหมดได้ใช้ห้าเล่ม
อืม
เป็นเงินสามพันห้าร้อยสิบสองบาท
อืม
เออตาลปัตรสี่อัน
อืม
เป็นเงินสามพันสามร้อยสามสิบสามบาทรวมเป็นรวมเป็นเงินนี่สี่หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งหมื่นสี่ร้อยสามสิบห้าบาท
ค่ะ
รวมเป็นเงินทั้งเบิดแต่อยากบอกบุญพี่บุญน้องเขานำเนาะ
ค่ะ
ผู้อยากร่วมศรัทธาทำบุญทำทาน
ค่ะ
หรือว่าซื้อของซื้ออันนั้นอันนี้ใส่วัดเขาเนาะ
ค่ะ
เป็นให้เป็นให้เป็นบุญเป็นกุศลเออซื้อหลายอย่างใส่วัดเฮาแต่ว่า
ค่ะ
กันได้นี่แล้วก็สิมีแนวหนึ่งต่อไป
ค่ะ
เออได้นี่แล้วก็สิได้หานั่นมาอีก
ค่ะ
อืม
ค่อยค่อยอันสะสมไปเนาะปู
อืม อืมหั่นละเลขงวดหนึ่งหันก็ได้ที่เพิ่นเฮ็ดมาเบิ่งเอา
ค่ะ
เออคอยสะสมไปมันน่าจะได้พอดอกวัดเฮามันขาดเขินวัดเฮามันบ่มีไฟฟ้าอีหลี
ค่ะ ค่ะ
เออขาดเขินไปหลายอย่างบ่แม่นหลายอย่างบ่มีจักอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เออ
ค่ะ
แต่ส่วนรวมเป็นเจ้าภาพซื้อสวดอภิธรรมทางเบอร์โทร
ค่ะ
เอาเบอร์โทรให้นำเลยเด้อยูทูบเบอร์ทุกคนทุกคนอืมหาซอยกัน
ค่ะ
อืมมานี่ก็งวดก่อนเนาะงวดก่อนก็ฝันว่าเขาเจ้าเอาเด็กน้อยผู้หญิงมาถวายเนาะ
เออ ค่ะ
แต่ว่าเลขมันก็เข้าเด้อได้รับไว้แต่ว่าก็เข้าเนาะ
ค่ะ
เลขวัดเฮานี่เข้าได้รับไว้แล้วมานี่ช่วงหนึ่งมา
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคะคุณพ่อคะนิมนต์เลยนะคะเด้อค่ะ คุณพ่อนิมนต์จะเข้าเลยเด้อค่ะ ค่ะนิมนต์จะเข้าแป๊บหนึ่งค่ะ ค่ะ
บ่ฟังดอก
ค่ะ
เอารถเฮา
ค่ะเอารถเอาชนะ
มานี่ก็มา ช่วงต่อมากับพันว่าเขาเจ้านาคมาขอบวชน้ำสององค์ แต่ว่าเป็นนาคคนไทยเนาะ
ค่ะ
เออเป็นนาคคนไทยมาขอบวชน้ำมานี่ว่าสิบ่รับดอกแต่ที่แรก
ค่ะ ค่ะ
ว่าสิบ่รับแต่ที่แรกว่าเอาไปมาก็เลยได้รับรับไว้เลขเฮาก็เข้าเบิดทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นนิมิตหมายอันดี
อืม
มานี่ก็เลยมาฝันว่า มีผู้หญิงสองคนเป็นแม่ผู้เก่านั่นล่ะกับผู้ใหม่อุ้มลูกมาทางหุ่นนะ
ค่ะ
อุ้มอุ้มลูกผู้ชายมา
อืม
อันบักเทิงน้อยมันแข็งกี่ดีอยู่
ค่ะ
<laughs> น้อยๆนึงนี่อุ้มมามาถวาย
ค่ะ
ที่แรกก็ว่าสิบ่เอาเด้อ
ค่ะ
ที่แรกว่าสิบ่เอาเอาไปมาก็เลยได้รับไว้
ค่ะ
ได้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 รับไว้เล็กน้อยพุ่นน่ะ
ค่ะ
เมียเขาก็เลยอ่อนวอนว่าให้รับไว้แน่
อืม
อ่ารับไว้แน่รีตวนเพิ่น
ค่ะ
รีตวนหนูหนูหนูแน่ปูบ่อึดเขากินพวกพวกหนูอึดเขากินว่าซั่น
โอ้ค่ะ
คือกันญาติพี่น้องบ่เฮ็ดบุญหาบ่ทั้งพุ่นก็ได้
ค่ะอืมก็
พี่จังอึดจังอยาก
อืมเขาเจ้าก็เลยมาได้มาเข้าฝันปู่เนาะ
อืม มาก็เอาพันเอาเอาเล็กน้อยผู้ชายมาถวายกันเลยได้รับไว้บัดนี้
ค่ะอืม
เลยได้รับเล็กน้อยผู้ชายไว้
อืม
ได้รับไว้อาจจะเข้าอีกที่หมดนี่คันว่าได้รับไว้แล้ว
ค่ะ อันอันนี้นิมิตต่องวดบ่ค่ะปู่
ต่องวดอันเล็กน้อย
ต่องวด
มีมีหญิงสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้หญิงมาถวายนี่ผู้หนึงนี่เป็นแม่ผู้ก่อน
ค่ะ
มานำกันก็เลยได้รับไว้
ค่ะ
ได้รับไว้เด้เออ ได้รับเล็กน้อยผู้หญิงไว้
ค่ะ ค่ะ
ว่านี่ก็เลยเนี่ยว่านี่เป็นผู้หญิงสองคนอุ้มเล็กน้อยผู้ชายมา
ค่ะ
มามาถวายให้ก็ได้รับไว้คือเก่า
ค่ะ
แม่กับหมู่อุ้มมาก็ได้ได้รับไว้คือเก่าอาจสิเข้าคือเก่าที่เลขบัดนี้
อืม ค่ะเพราะว่ามันฝันดีอยู่เนาะปู่เนาะ
อืม ฝันดีอยู่
ค่ะ
ว่านี่ผมมาตีเป็นแนวทางเนาะ สี่หนึ่งโอ้ยหนึ่งสี่
หนึ่งสี่อืม
อืม
อืม
แล้วก็ห้าอันหนึ่งห้า
หนึ่งห้า
ห้าสี่กับห้าหก
อืม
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 ตีตีเป็นนะอันนี้บอกว่าให้ ให้ เอฟ ซี ตีนำก็ได้เด้อบ่สิมาฟังแต่อาจารย์ตีดิ
ค่ะ ค่ะว่าฝันจังสี่สิตีเป็นจังไดก็ซอยกันตีเนาะที่
เออแม่นแม่นนั่นฝันจังซี่สิเป็นจังได๋ก็ซอยกันตีไปแอดมินก็ได้ เอฟ ซี YouTube เฮา
ค่ะค่ะ
เออฝันจังซี่แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเห็นเป็นโตเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ฝันเห็นเป็นโตว่าห้าแปดศูนย์ไหม
อืมฝันอันอันเห็นเป็นโตนี่เนาะ
เพราะ เออห้าแปดศูนย์เท่านี้ล่ะ
ค่ะอืม
อืม เป็นแนวทางนำกัน
ค่ะอืม
อืม อันนี้เป็นแนวทางครับเทื่อแรกเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าก็บ่เพิ่มบ่ค่อยบ่บ่มีเพิ่มนี่ล่ะ
ค่ะปู่
อืมเป็นแนวทางเทื่อแรก
ค่ะ
ว่าก็ขอให้พิจารณาเบิ่งก่อนสิลงทุน
ค่ะ ค่ะ
นี่อันแนวใดก็ได้อืม
ค่ะ
บอก กันไป
ค่ะ
อืม เขาเจ้าก็ได้คือกันหลายเด้ตามที่เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่นี่ได้เบิ่งอยู่หาหยังล่ะ
ค่ะ อืม
โอ้ หั่นล่ะซองอยู่หั่นล่ะ ว่าผมก็ว่าดีอยู่ อืม ให้ตีซอยกันให้เบิ่งให้ให้ตีซอยกันให้พิจารณาซอยกันลองเบิ่ง
ค่ะ
ว่ามันสิคันฝันจังซี่มันสิเปลี่ยนไปเป็นมาจังได
ค่ะ
ผมมาเลขเพิ่นมาเอามื้อนี้ก็สิมีโอกาสเข้าแท้แน่นอน
บัดนี้ ค่ะ
คันผมฝันจังซี่
บัดนี้ค่ะปู่คะบางอย่างนี่ความฝันมันสิสับสนในจักหน่อยเพราะว่ามันมีเสียงแทรกเสียงแซนหลายอย่างเนาะค่ะอยากฟังอีกจักร้อบหนึงค่ะ
โอ
ปู่
ฝันว่านี่มีแม่หญิงสองคนแต่ว่าเป็นแม่ผู้เด็กน้อยเอามาเอามาข้างก่อน
ค่ะ ค่ะ
ผู้หนึ่งมานำกันสองคนอุ้มเด็กน้อยผู้ชายมามาถวายมา
ค่ะ
ที่แรกว่าสิบ่เอาเด้
ค่ะ
ว่าสิบ่เอาเลยจำใจได้เอาว่า อันบ่มีข้าวบ่มีหยังกินเลี้ยงให้หนูแหน่เอาไว้เลี้ยงไว้พวกขาน้อยแหน่ว่าซั่น
ค่ะ
ก็ได้เลยได้รับไว้เลี้ยงไว้ให้เขา
ค่ะ
อืมอืมจังว่าผมก็ว่าอยู่นี่ล่ะเออ
ค่ะ
อืมอืม <laughs>
ค่ะ
นี่ก็เป็นนี่ล่ะก็ฝันว่าจังซี่ล่ะอืม
ค่ะ
ก็ตีเป็นแนวทางมาแล้วก็ซอยก็ซอยกันตีเอา
ค่ะ
บ่แม่นสิเออฟังแต่คำอาจารย์เด้อาจารย์ก็นั่นอยู่ดิ <laughs> เนี่ย
ค่ะ
นี่ล่ะวัดว่าอารามเฮากันได้แล้วก็มีแต่ส่วนญาติส่วนโยมทำบุญเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
เออซื้อสิ่งใส่ของใส่วัดเฮาบ่ไปใช้ดอก
ค่ะ ค่ะ ทางวัดก็ยังขาดหลายๆอย่างเนาะอาจารย์เนาะ
อืม โอ้ยขาดเบิดทุกอย่างแล้ว <laughs> อืมแต่หนทางยังบ่ดีอยู่ <laughs> อืมส่วนพี่ส่วนน้องเฮามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานซื้อตู้อภิธรรมหรือว่าคันมันเหลือก็ต่อยอดไปซื้อแนวใหม่
ค่ะ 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 ค่ะ
เออไว้แต่งวดใหม่อืม
ค่ะ
ทางฤาษีเพิ่นก็งวดที่งวดที่เจ็ดเลยดินี่
ค่ะ
ฤาษีเพิ่นงวดที่เจ็ดแล้ว
ค่ะ
อืมก็เป็นบุญเป็นกุศลวัดว่าอารามของเขาได้เห็นโยมมากหน้าหลายตาเนาะ
ค่ะ
อาตมาแฮงบ่ออกไปไสจักเที่ยอยู่จังซี่นะ
ค่ะ
แล้วเจ้าแฮงว่าคือบ่เห็นออกไปทางนอกจักเที่ยว่าสิออกไปเฮ็ดหยังวัดมีอยู่ <laughs> เออ
ค่ะ ค่ะนี่บนผู้ใดบ่เคยเห็นกันก็ได้เห็นเนาะปู่เนาะ
อืมเออบ่ได้บ่เคยกันกันก็ได้เห็น
ค่ะ
เอาเราเอาเราพรเด้อบัดนี้เออปัจจุปัจจัย
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอ ทาวาริวาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติเอติตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมสตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนราโสยถามณิโสติราโสยถาสัพพิติโยวิวาจันตุสาภโรโควินาสตุมาเตภวาวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังโคตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขังพลั
สาธ
ง โอุ้เออแม่กลุ่มมันก็มาเสียบต้นซอยเนาะ
จ้ามาที่หลังงูก็ได้อยู่เด้อ
เออ
ได้
ฮะ
อ่ะแขนมา
ฮะ
มาที่หลังงูก็ได้อยู่เด้อค่ะ
อืม
เอาไล่คืองูก่อนเทียไล่คืองู
โอ้ยนี่โอ้ยคืออยู่ไกลเลยเว้ย
จกปูฮะ
เอา
ไปซ่องตัวเลขมาใส่
มาทำไม
เออไปซ่องตัวเลขใส่ไปไปซ่องตัวเลข
หยุดสักก่อนหยุดสักก่อน
ครับผม คำภาพประโชคนะครับเลขอาจารย์วัดดง วัดดงนาเพิ่นนะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นก็ฝันให้แนวทางนะครับเบอร์โทรเพิ่นก็มีอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ อ่าโทรสอบถามเพิ่นนี่เพิ่นก็ให้แนวทางมา จังสี่นะครับตามความฝันเพิ่นนะครับ แอดมินก็ได้โชว์นะครับนี่ครับ อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เด้อ เอฟ ซีที่เขามาแล้วเนาะเขามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะครับเนาะ กดให้ขาในเด้อให้กันหน่อยนะ ชัดจริงเนาะครับเนาะ ทางช่องก็เป็น เพียงแนวทางนะครับเนาะวิจารณา นะครับวิจารณาดีนะครับเนาะ วิจารณญาณนะครับเนาะ เข่งๆสักก่อนนะครับเนาะ ก่อนสีลงท่งเป็นการเสี่ยงสูงนะครับเนาะ ทางช่องก็สลับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ชัดบ่ครับ ท้ายคลิปนี้ก็คำผ้าก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี อยู่ทางไกลทางไกลเนาะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามาครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าจังพอกันไหมนะครับเนาะ ถ้าคลิปนี้ก็คำว่าสวัสดีครับ